เออโรสเปนจูเนียร์มั่นใจ จะยำใหญ่เทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดข้างเดียว โดยล่าสุดนั้นก็ได้ผ่านไปแล้วสำหรับงานแถลงโปรโมท fight ครั้งแรก ระหว่างเออโรสเปนจูเนียร์แชมป์โลกรุ่นเวลเทอร์เวทของ WBA Super World WBC และ IBF กับทางเทเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดแชมป์โลกรุ่นเวลเทอร์เวทของ WBO ซึ่งจะเป็นศึก big fight จะมีขึ้นในวันที่ 29 กรกฎาคมนี้ตามเวลาในท้องถิ่น ที่ทีโมบายอารีนาลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา ซึ่งทางสเปนจูเนียร์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่า ผมยืนยัน fight ของผมกับเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ด จะเป็นการยำใหญ่ข้างเดียวของผมอย่างแน่นอน ที่ผ่านมาครอว์ฟอร์ดยังไม่เคยชกกับของจริงมาก่อน อย่างตอนที่เจอกับชอนพอตเตอร์ ตัวชอนพอตเตอร์ก็ออกมาพูดเองเลยนะว่า เขาไม่ได้ซ้อมเตรียมตัวมาจริงจังสักเท่าไหร่ หรืออย่างเคลบุ๊กก็เสียมวยไปเรียบร้อยแล้วเพราะโดนผมซัดจนกระดูกเบ้าตาแตกเลยทีเดียว ผมขอรับประกันไว้ตรงนี้เลยว่า fight ของเราจะต้องออกมาสนุกตื่นเต้นและคลาสสิก สมกับการรอคอยอย่างแน่นอน ถ้าพวกคุณชอบ fight คลาสสิกคลาสสิกนี่คือ fight ที่พวกคุณไม่ควรพลาด ในอนาคต fight ของเราจะถูกยกให้ขึ้นหิ้งเป็น fight ระดับตำนานอย่างไม่ต้องสงสัย ต่อให้ตัดเรื่องเข็มขัดออกไป มันก็ยังได้ชื่อว่าเป็น fight ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมวยสากลในยุคนี้อยู่ดี เออโรสเปนจูเนียร์ให้สัมภาษณ์นั่นเอง